สวัสดีค่ะแม่นวลค่
สวัสดีจ้
สวัสดีครับคุณ
ะ
า
แม่นวลครับ สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่นวลค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
อืม อืม
ฝนกำลังตกเศร้าไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะตกเศร้าเมื่อกี้ก็มาหาคุณแม่เลยค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณแม่ฝัน ฝันได้จักมื้อเลยคุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
แม่น
เว้าสู่ฟังในฝันจังไดนอ
ก็ยังมาแม่ฝันเนาะก็ขี่จักรยานคันนี้ล่ะ ขี่จักรยานคันนี้ล่ะแม่ก็ขี่จักรยานน่ะก็ไปเลยบาดก็มีอีนั่นมันก็จูงรถลูกมันอีหลีหั่นล่ะ
ค่ะ
อือแม่ใหญ่แม่ใหญ่มันละว่ะเฮาก็คล้องปั๊บโลดหวกปั๊บละอิหยังแล้วก็ว่าโลดแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
อือมามามาว่าซั่นข้อยสิพาไปพุ่นว่าซั่นไปไสก็ว่าอยู่ในใจเจ้าของนี่ก็ไปเออไปก็ไปก็ซั่นถิ่มรถแล้วก็ไปเลยนำเขาจักพาไปไส
ค่ะ โอ้
ก็ไปนำเขา ไปนำเขาจักว่าได้ขี่รถจักบ่ได้ขี่ก็บ่ฮู้แต่ว่าหันแม่น่ะไปฮอดเฮือนเขาฮอดเฮือนเขาเลย
ค่ะ อืม
นี่ก็ยังว่าไปฮอดเฮือนบ่อู้ยเฮือนเพิ่นมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆอู้้ยงามเฮือนเพิ่นงาม
โอ อืม ค่ะ
จักเพิ่นสิพาไปไสก็สร้างยังว่าไปนำเพิ่น
ค่ะ
อืมอีนั่นล่ะพาไปอีแม่แม่แม่ลูกอ่อนนั่นล่ะ
แม่ลูกอ่อน
เออแม่ลูกอ่อนตัวมันมีลูกอยู่มันก็ย่างนำก้นแม่มันอยู่ไป
รู้จักบ่
อืม
คนที่พาไปนี่รู้จักเขาบ่
ฮู้จักก็ยังไงอีแต้มยังว่าชื่ออีแต้มมันล่ะ
อืม
อืมเป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังหน่อยคุณแม่
ชื่อมัน อ้าวสิว่าจังไดอีน่ะอีแต้มน่ะมันตายแล้วเดะมันตายแล้วก็ยังว่า
อืม
โอ้ ฝันเห็นคนที่ตายแล้วอืม
เออ อีนั่นน่ะ
มันเป็นหยังคือตายบัดนี้
ตายก็อันมันตายนั่นตายอันท้องกลมเด้นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะนี่ในไหตัวนี้หน้าตัวนี้ล่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืมอีนั่นตายก็ตายอยู่ไปเอาอันลูกตายอยู่น้ำยืน
ครับ
ตายโดนแล้วบ่คุณแม่
โอ้ยบ่แม่นสิบสิบปีซาวปีแล้วก็บ่จักคือ
อืมแต่โดนแล้วเนาะ
อืม ตายแต่โดนแล้วอืม
โดนแฮงเด้อือ
แต่ว่าก็ยังฝันเห็น
เฮาฝันนั่นเออมันไปกับลูกมันยังว่าลูกมันผู้หญิง
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันเอาไปนำอือมันจูงโลกลูกมันมันเอิ้นเฮานั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็ว่ามันเอ้าอีนี่ไปไสก็ในใจในใจแม่นี่ละ
ค่ะ ค่ะ
อือก็เลยมันเอิ้นก็ไปนำมัน
อืม
อืม
อืออีนั่นก็จังว่าคันคันคันเฮาฝันเห็นนั่นอีนี่น่ะมันตายแล้วเฮาก็ว่าคันแม่นแม่นคือเฮาฝันเนาะ
ค่ะ
มีสี่เด้ผู้หญิง
อืม ผู้หญิงมีสี่
มีสี่
มีสี่
ครับ
อือ
อืม
ตายนั่นก็มันก็สิเป็นศูนย์ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ผู้หนึ่งนั่นเด็กน้อยๆนั่นเป็นหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
เออเฮาว่า
ถ้าคุณแม่ให้
อืม
เลขสามตัวแม่นบ่คุณแม่
สามตัว
ตัวใดคะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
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 แม่น
คุณแม่ให้เนาะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
อีนั่นอีนั่นมันก็เป็นเป็นผีอยู่แล้วก็เป็นศูนย์
ครับเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมแม่น
อู้เสียงฟ้าฮ้องค่ะท่านผู้ชม
ครับ ก็บ่ต้องตกใจเนาะครับเนาะเพราะว่าห้อง
ฝนตกค่ะ
แม่น
อยู่คนละฝั่ง
อืม
ค่ะ
อยู่คนละประเทศเนาะครับเนาะเพราะว่า
ทึมทำทึมทำเลยค่ะนี่ละเลขสีเขา
เสียงฝนอยู่ไกลครับ
อืม
เลขสีเขามาเอาพร้อมกับเสียงฟ้าเสียงฝน
อืม
แม่น
ดังกระหึ่มเลยคุณแม่
ครับ
อืม
ค่ะ
อยู่ฝั่งทางเพื่อนบ้านพู้นเนาะครับ
แม่ก็รู้เมื่อเลยเดะ
อืม
อืม
หลังจากไปบ้านเขาแล้วเห็นบ้านเขาหลังใหญ่แล้วคุณแม่ก็หูเมื่อแม่นบ่
รู้เมื่อยังว่า
อืม
อืม
ขนคิงลูกค่ะท่านผู้ชม
โอ๊ยก็ยังว่าอืม
ค่ะเป็นผีตายท้องกลม
ผี ผีตายท้องกลมเนาะ
แม่น
ถ้าบ้านเราก็เอิ้นตายท้องกลมเนาะคุณแม่เนาะ
อืม แม่น
ตายม่าน
อืม
ตายตายท้องกลมติ
ตายท้องกลม
แต่ว่าก็จำหน้าได้ เห็นชัดเจนว่าเป็นผู้นี้
ก็เป็นผู้นี้ยังว่าอุ๊ย
อืม
อีแต้มคักๆก็ได้ว่า
อืม
เพราะว่าเป็นคนไฮ่ใกล้กันแม่นบ่คุณแม่
โอ๊ยเออแม่น่ะเป็นคนมาซื้อดินซื้อนามันเลย
ครับ อืม
อืม
พ่อมันน่ะพามาอยู่นี่ก็ได้เอาผัวแล้วก็มันก็มีลูกในหั้นล่ะ
ครับ อืม
อืม
มีลูกอยู่นี่ล่ะ
อยู่ไร่นี่เลย
ก็แปดได้แปดเดือนหรือเท่าไหนก็บ่รู้
ค่ะ
มันก็เจ็บท้องก็ไปน้ำยืน
อืม
ไปแล้วก็ว่าตาย
อืม
ตายในท้องอะล่ะ
โอ้ โอ
ครับ
้
อือเพิ่นก็เอามาบัดกิ่งตูน
ครับ
อืม
เฮาเจอได้ปานนั้นเดะ
ค่ะค่ะ
อืม
อีนี่ก็ได้อืม
อืม ก็ได้ได้มาฝันเกี่ยวเนาะ
เออพันเกี่ยว
ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลย
แม่นเมื่อคืนนี่ก็ยังว่า
อืมสด
อืม
ๆ ร้อน ๆ
อือ
ก็สิฝันเกี่ยวนี่คุณแม่ไปนอนบ้านแม่นบ่บ่ได้นอนนี่
ไปนอนบ้านบ่สิพาไปไร่เพิ่นยังว่าอ้าวสิไปไร่จั่งใด
อืม อืม
อืม ไปนอนในในในหมู่บ้านเพิ่นมีบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะท่าน
แม่ว่า
ครับ อันนี้เป็นหลังไร่ครับหลังไร่
ผู้ชม ตัวนี้เป็นบ้านอยู่ไฮ่เนาะค่ะ คุณแม่นี่มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านอีกหลังหนึ่งคุณแม่
อืม แม่น
ไปนอนบ้าน
อือ
บ้านนี้ก็เลยฝันอยู่บ้าน
เออฝันอยู่บ้าน
ฝันว่าได้มาไฮ่
ได้มาไร่ยังว่า
อืม
ฝันว่าผีตายท้องกลมไปเอิ้นมา ไปเอิ้นมาไปเอิ้นไป
มาเอิ้นยังว่า
อืม
ไปไร่
เอิ้นคักๆก็ยังว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่มันว่า
เออครับ
อืม
ก็เหือโลดแหล้วเรา
อืม
เหือโลดติ
ไปนำข่อยเพิ่นว่าบ่หรือจั่งใด
เออ มาๆข้อยสิพาไปพู้นว่าซั้น
อืม
อืม
ไปไสล่ะก็เลยว่าอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
เราไปฮอดเราก็เห็นบ้านเห็นเรือนมันนั่นล่ะ
ครับ
อืม
อุ๊ยคือหลายแท้มีแต่บ้านหลังงามๆ
ครับ
โอ
ครับ
้
เอออีนั่น
ค่ะ
อือ
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งอีอีน้อยๆเราก็ว่าเป็นหนึ่งอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วล่ะหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
ผู้หญิงเป็นสี่ เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
เออ เออ
คนตายน้ำศูนย์เนาะคุณแม่เนาะ
เออ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นให้มาคุ้มเดียวหรือว่าหางเดียวเนาะค่ะ
ครับ
สี่ศูนย์หนึ่งค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
แม่น
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่
อืม
สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นวลเบิดสุขูสุคนค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ลูกหลา
บ่าวทองพูนล่ะคะ
บ่มีครับ เพราะว่าตัวเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะ เป็นตัวเลขสามตัวหางเดียวเน้นๆครับผม สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง ฝันเห็นผีตายท้องกลมมาเอิ้นก็บ่รู้ว่าจะเอิ้นไปไสเนาะครับเนาะ เอิ้นไปนำเพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็
ไปนำเขา
ขานรับไปนำไปเห็นเฮือนเห็นซ่านเขาเจ้าเพิ่นว่าน่าจะพาไปเบิ่ง เฮือนเบิ่งซานเนาะครับเนาะเพราะว่า
หม้องอยู่ค่ะ
แม่น
เป็นคนคนรู้จักกันเนาะคุณแม่เนาะคนรู้จักกัน
อืม มัน
อาจจะฝันเห็น
อืม
ก็ตายแล้วมันก็
ครับ
ตายอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
ไปพู้น
ค่ะ
เพิ่นก็เอามาบักโต
เพิ่นอาจจะมาเพิ่นอาจจะมาให้โชคเฮาก็ได้คุณแม่เนาะ
อาจสิมาให้โชคเนาะ
มาให้โชคให้ลาภก็ได้
แม่น
คุณแม่เนาะ
ครับ
ให้โชคแท้ๆเราบ่
ค่ะ
ครับ
เคยฝันเห็นจักเทื่อนี่เราเราเราแต่ฝันมัน
ค่ะ
อืมครับ
เห็นมันนี่ล่ะ
ค่ะ ถ้ามีเวลาเนาะค่ะคุณแม่ ก็ใส่บาตรหยาดภพให้เพิ่นแหน่เนาะ
เออแม่สิ
ครับ
ทำบุญให้เพิ่น
ไปใส่บาตรแม่น
ค่ะ
ครับ แต่ว่าบ้านบ้านนี่ที่
เออ
ค่ะ
เห็นในความฝันนี่ บ่รู้ว่าเป็นบ้านผู้ใดแม่นบ่คุณแม่
บ่บ่สิบ้าบ้านมันหรืออยู่บ้านไสแหล้วบ้านมันมี
ครับ ครับ
อืม
แต่หลังงามๆ
อืม แต่ว่า
อาจสิเป็นบ้าน
เนาะแม่ปะ บ้านเขาหั้นแหล้ว
บ้านในโลกของเขา
อืมครับ
เอ้ย
เนาะ
ครับ
โลกของเขา
ค่ะ พาไปเบิ่ง
อืมครับ
ไปเบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าถามไปเพื่อว่าท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะว่าบ้านบ้านที่พาไปเบิ่งนี่เป็นบ้านผู้ใดอาจเพิ่นอาจจะได้บ้านเลขที่เนาะ
แม่น
คุณแม่เพิ่นก็ตอบมาแล้วว่าบ่รู้ว่าจะเป็นบ้านผู้ใดเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าในความฝันจักไปอยู่ไสเพิ่นว่าแต่ว่าฮู้แต่ว่าเป็นบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นมีแต่หลังงามๆอยู่ว่า
ค่ะ
ห่วย
อืม
บ่รู้แหล้ว
ค่ะ
เฮือนสิบ่มีหายบ่ล่ะคุณแม่บัดนี้
แม่นบ่เหรอ
ห่วยเฮือนเป็นหาอันนี้ก็ตีไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าตัวเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะครับ
เออ เออ
ครับ
ค่ะแฮ่งตี
ถ้าเพิ่น
เรือนก็
ไปหลายโต
ครับ
หาเออ
แฮ่งหลายโตค่ะ
ตีไปหลายตัวก็
ก็แม่น
คุณแม่
สิหลายตัวไปเรื่อยครับ
อยู่เรือนก็หาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อือ
เอาแบบ เอาแบบมั่นใจของคุณแม่เลยก็คือสี่ศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับ ครับสี่ศูนย์หนึ่ง
อือ
สี่ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ ต้นวีกเนาะ
ครับ
ต้นวิคันคันแม่นอันสิซื้อก็ซื้อสิบสี่ก็สิเป็นหยัง
ค่ะ ตัดเลนเอาคุณ
ครับ
ตัดเอาแล้วแต่สิตัดเอา
แม่ค่ะ ค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดเนาะคุณแม่เนาะกันไว้ค่ะ
เนาะ อือ แม่น
ครับ
ค่ะ เพิ่นให้มาสามตัวถ้ามักของคุณแม่ก็
แม่น
ไปหา จับใบลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ จักใบติดไม้ติดมือไว้ค่ะ
แม่น
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่นวลเนาะค่ะหลายๆ
เราสิไปอยู่
ครับ
ค่ะ ที่คุณแม่นี่ มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่
จ้า
ขอบคุณครับ
ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ แม่นวลเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันคักอีหลีนี่เพิ่นว่างวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผีตายท้องกลมเพิ่นว่าค่ะ คนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ตอนเสียชีวิตนี่เสียชีวิต แบบลูกตายคาท้องเพิ่นว่าตายท้องกลมเนาะค่ะ ที่เขาเอิ่นกันเพิ่นว่าฝันเห็นว่ามากับลูกเพิ่นว่าค่ะ มากับลูกมาเอิ่นแม่นวลนี่ไปนำเพิ่นว่าแม่นวลนี่ก็ไปนำเขาจักเขาเอิ่นไปไสว่าซั่นแต่ก็ไปนำเขาเพิ่นว่า ไปฮอดแล้ว เขาพาไปขึ้นเฮือนเพิ่นว่าเฮือนหลังนั้นเป็นเฮือนบักงามหลังบักใหญ่เฮือนใหม่เพิ่นว่ามีแต่เฮือนงามๆหลังใหญ่ๆ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนไผแล้วก็บ่ฮู้บ้านเลขที่นำเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะ และแม่นวลเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นเลขตีจากฝันค่ะแม่นวลเพิ่นตีว่าสี่นี่ก็เป็นนามผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงนี่นามสี่เพิ่นว่าก็คือ ผีผู้เพิ่นหูจักนั่นละเพิ่นว่าน้ำสี่แล้วก็ศูนย์นี่ก็คือคนตายแล้วเป็นศูนย์เพิ่นว่าหนึ่งนี่ก็คือเด็กน้อยเนาะค่ะ ที่มานำกับ ผู้เพิ่นตายท้องกลมเนาะค่ะ เป็นลูกของเพิ่นนี่ละเป็นเด็กน้อย เพิ่นก็เลยตีเป็นหนึ่งค่ะ ตัวเลขที่คุณแม่ให้มาเป็นเลขสามตัวสี่ศูนย์หนึ่งเลขตีจากฝันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ